โอเคก็สวัสดี วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการเอาเครื่องบินขึ้น สำหรับผู้เล่นเกม โลโลไปที่เมืองไหน ต่อไปก็คือ ให้เรานะครับผมกำหนดผู้โดยสารนะครับผม ผู้โดยสารอันแรกนะครับผม เราลืม 50 คนกระเป๋าก็50 50โอเค ส่วนข้างหลังก็ไม่ช่วยผมนะครับถ้าเราทำอะไรมันก็ไม่ได้ ต้องรอที่ ไปนะ แล้วก็ ดันคันเร่งไปให้ หน้า ไม่ก็100เลยก็ได้ นี่ อันนี้ผมไม่ได้บินไปไหนนะ มัน
80 knots.
เรา
Gear up. Positive rate.
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับผม อันดับแรกให้เรากดไปตรงรูปฟันเฟืองข้างล่าง ซ้ายมือสุดเลยหลังจากนั้นเราก็กดเข้ามา แล้วเราก็ไปตรงคำว่า control ซึ่งก็กดตรงนี้เลย มันมี3อันเลือกอันกลาง แล้วก็กดคำว่า on นะครับผม แล้วก็ off ให้มันขึ้น off แบบนี้นะ ถ้าเกิดทุกคนยังไม่ขึ้นก็ on แบบนี้ โอเค ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ